ถ้ากำไรดีอ่ะจะเซ้งร้านทำไมใช่ไหม แต่มันมีนะร้านแบบนั้นอ่ะแต่จะหาเจอได้ยังไงคลิปนี้มีคำตอบแล้วค่าเซ้งล่ะจะต้องเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าคุ้มเดี๋ยวให้สูตรไว้เลยคลิปนี้กด save ไว้นะ ข้อดีของการเซ้งร้านดีๆนะก็คือประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดเวลาอย่างแรกเลยเนี่ยคือถ้าสมมติว่าร้านมันพร้อมใช้ใช่ปะแล้วก็จะได้อุปกรณ์มาไม่ต้องเสียเวลาไปตกแต่งซึ่งการประหยัดเวลาตรงนี้คิดดีๆนะถ้าเราไม่เซ้งร้านแล้วเราไปเริ่มต้นใหม่อ่ะตรงนี้ใช้เวลาอย่างน้อยก็ต้อง สองถึงสาม เดือน อย่างที่สองนะบางทีอ่ะเราอาจจะได้ฐานลูกค้าเข้ามาด้วยซึ่งข้อเนี้ยดีมากๆนะเพราะว่าฐานลูกค้าคืออะไรหมายถึงว่าเราสามารถทำรายได้ได้เร็วขึ้นและการสร้างฐานลูกค้านะถ้าสมมุติว่าเราเริ่มใหม่เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่มันอาจจะเป็นระยะเวลาถึงหกเดือนด้วยซึ่งอันเนี้ยประหยัดเวลาแล้วก็ได้เงินเร็วด้วย แล้วถ้าสองข้อเนี้ยมันฟังดูดีแล้วค่าเซ้งอ่ะมันจะต้องเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าจ่ายแล้วคุ้มสมมติยกตัวอย่างว่าถ้าเราอ่ะจะทำธุรกิจนี้ใช่ไหมแล้วเราไม่เซ้งร้านเราทำเองเนี่ยต้องลงทุนสองแสนแต่ร้านเนี้ยเซ้งเก้าหมื่นแล้วก็ได้ของทุกอย่างมาเลยเริ่มต้นธุรกิจได้เลยอันเนี้ยก็ถือว่าคุ้ม แล้วถ้าอยากจะให้มันชัดเจนกว่านี้นะลองเอาสูตรนี้ไปคิดดูค่าเซ้งเท่ากับมูลค่าของที่ใช้ได้จริงบวกมูลค่าการตกแต่งที่ยังสภาพดีอยู่บวกกับโอกาสในการทำกำไรใน สามถึงหก เดือนแล้วถ้าค่าเซ้งอ่ะมันแพงเกินกว่าสูตรนี้ไปเยอะจะต้องมาคิดแล้วล่ะว่าเรามีแผนอื่นเปล่า
แผนอื่นเช่น
ก็อาจจะหาร้านเซ้งใหม่ที่มันจะใกล้เคียงในบริเวณแถวนั้นหรือเราอาจจะมีการต่อรองกับเจ้าของในเรื่องของมูลค่าของบางอย่างก็ได้ ยังไงก็แล้วแต่นะก่อนจะเซ้งร้านใดๆเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องดูหลายอย่างมากกว่านี้เนาะไม่ว่าจะเป็นสัญญาเช่าหรืออะไรก็ตามเนาะซึ่งถ้าอยากจะรู้นะกดติดตามไว้นะคะเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ checklist เลยว่าก่อนที่จะเซ้งร้านเนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้างแล้วถ้าใครนะมีประสบการณ์ในการเซ้งร้านดีหรือไม่ดียังไงอ่ะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ